หนูพวงชมพู ลูกสาวท่านสสสมบูรณ์กับคุณผกา ที่คนทั้งพระประแดงนับหน้าถือตา วันนี้ฉันขอประกาศแต่งตั้งให้หนูพวงชมพู เป็นผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดคนใหม่
เรื่องนี้เนี่ย แม่ควรจะปรึกษาผมก่อนนะครับ
ที่สิงห์จ้างเห็นผงเข้ามาทำงานเนี่ย สิงห์ยังไม่ถามแม่เลย และที่สำคัญ ผู้จัดการคนเก่าก็เพิ่งลาออกไป สิงห์ควรจะขอบคุณด้วยซ้ำที่ได้คนเก่งๆอย่างหนูพวงชมพูมาช่วยงาน
ทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นหัวหน้าของแผนกต่างๆ คงจะทราบกันดีนะคะว่าที่ผ่านมาโรงงานน้ำพริกแม่มณีจันทร์เนี่ยขาดทุนติดต่อกันมาหลายปี การที่ชมพูจะเข้ามาช่วยงานสิงห์ในครั้งนี้ ชมพูก็มีความตั้งใจว่าอยากจะช่วยทำให้โรงงานแม่มณีจันทร์กลับมามีกำไรให้ได้ค่ะ
ฉันขอให้ทุกคนเคารพหนูพวงชมพูเหมือนที่เคารพฉันกับสิงห์ เพราะนอกจากเขาจะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดคนใหม่แล้ว อีกไม่นาน หนูพวงชมพูก็จะเป็นสะใภ้ของฉันด้วย
แม่ครับ ผมยังไม่เคยพูดนะครับ ว่าผมจะแต่งงานกับคุณชมพู
สิงคะ แต่ว่าคุณป้ามณีจันทร์ตกลงกับคุณพ่อคุณแม่ของชมพูแล้วนะคะ สิงจะหักหน้าผู้ใหญ่เหรอ
ใครที่เป็นคนตกลงเนี่ย คนนั้นก็แต่งเองก็แล้วกันครับ
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ <laughs> รอสิงไปส่งอยู่เหรอ เอ๊ะ แปลกจัง ขาก็ไม่ได้ขาด แขนก็ไม่ได้เป็นง่อยนี่ แล้วบ้านสวนกุหลาบหลังโรงงานก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านใหญ่เลยนะ ไม่คิดจะนั่งแท็กซี่กลับเองหน่อยเหรอ
คุณพวงชมพูต้องการอะไรกันแน่คะ
ที่คุณป้ามณีจันทร์เขาให้สิงห์ไปส่งฉันเนี่ย เพราะว่าฉันเป็นว่าที่เจ้าสาวของสิงห์ ถ้าเธอมีสามัญสำนึกมากพอ เธอก็ไม่ควรมายืนรอให้ผู้ชายของคนอื่นเขาไปส่งแบบนี้สิ
แต่ว่า คุณพวงชมพูก็ไม่ได้ขาขาดแล้วแขนก็ไม่ได้เป็นง่อยด้วยทำไมไม่กลับเองล่ะคะ แต่เอาเถอะค่ะในเมื่อคุณพวงชมพูพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยฉันกลับเองก็ได้
แกกล้าย้อนฉันเหรอ
ก็ถ้าคุณกล้าด่าคนอื่นเนี่ยคุณก็ต้องรับให้ได้นะคะเวลาคนอื่นเขาด่ากลับ คุณปาหินใส่ฉันฉันคงไม่ยื่นดอกไม้ให้คุณหรอกค่ะ อย่าคิดว่ารวยแล้วจะทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครยอมถูกปาหินใส่อยู่ฝ่ายเดียวหรอกนะคะ
อีหง
เดี๋ยวครับผม คุณจะไปไหนอ่ะ ผมบอกแล้วไงครับว่าผมจะไปส่ง
แต่คุณป้ามณีจันทร์ให้สิงห์ไปส่งชมพูนะคะ
ผมไปส่งได้ทั้งหงแล้วก็ชมพูแหละครับ คุณหงครับขึ้นรถ
ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะคุณพวงชมพูแต่ฉันไม่กล้าขัดคำสั่งคุณสิงห์เขาอะค่ะเขาเป็นเจ้านายกูจะโดนไล่ออกอะ
เชิญครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้างั้นกลับดีๆนะครับ
เธอเล่นผิดคนแล้วเหมหง แล้วเธอจะได้รู้ว่ามีคนเป็นศัตรูกับคนอย่างฉัน เมื่อวานก็มาช่วยพาคุณลุงไกรสอนกลับบ้าน วันนี้ก็ยังจะมาช่วยเขาล้างจานอีก ดูไม่มีศักดิ์ศรีเอาซะเลยนะ อยากได้ผู้ชายเขามาเป็นผัวจนถึงขนาดต้องยอมลดตัวทำแม้กระทั่งงานคนใช้เลยเหรอ คงจะหวังให้คุณป้ามณีจันทร์เอ็นดูละสิ
ฉันไม่หวังเลยค่ะเพราะฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณมณีจันทร์เนี่ยไม่มีทางโอเคกับฉัน
ก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าแม่ผู้ชายเขาไม่ชอบตัวเองแต่ก็ยังจะดันทุรังอยากจะเอาลูกชายเขามาทำผัวให้ได้ พ่อแม่เธอสอนมันยังไงอะ
แล้วคุณพวงชมพูล่ะคะ ก็รู้อยู่ผู้ชายเขาไม่ได้ชอบก็ยังจะดันทุลังเอาเขาเป็นผัวให้ได้ อย่างนี้เนี่ย พ่อแม่คุณพวงชมพูสอนมายังไงอะคะ
อีหง ปากเก่งดีจริงๆ อีกรอบแล้วกัน อีก ปล่อยฉันนะ
ไม่ไป
กราบปากพ่อแม่ฉันก่อนนะ
แกรับปากแม่ฉันก่อนอะ
ปากมากนะมึงอะ
เดี๋ยว
ไม่มึงจะทำไมฮะมึงทำไม
ไอ้หมาลอบกัด กูรู้นะว่ามึงตั้งใจเหวี่ยงกระถางไปโดนคาดมึงตั้งใจทำร้ายกู ถ้ากูเจ็บตัวเนี่ยกูคงไม่โกรธเท่านี้แต่นี่มึงทำให้พ่อหงบาดเจ็บ
มึงไม่มีหลักฐานมึงอย่ามาปักปั๊มกูนะเว้ย
เออกูไม่มีหลักฐานแต่ตัวมึงเองเนี่ยมึงก็ต้องรู้อยู่แก่ใจว่ามึงตั้งใจทำร้ายกู กระจอกว่ะ กูนึกว่ามึงจะแน่ที่แท้ก็แค่หมารอบกัด ถึงว่าจีบหงมาตั้งนานหงถึงไม่ชอบมึงสักที
สิง เฮ้ย
มึงเข้ามาดิ
อะไรวะเฮ้ยแน่จริงมึงอย่าใช้อาวุธดิวะ
กับคนสันดานอย่างมึงกูว่าเหมาะแล้วแหละ ที่ผ่านมาเนี่ยกูคิดว่ามึงคือคู่แข่งเพราะว่ามึงรู้จักแล้วมึงก็รักหงมาก่อนกู แต่พอกูเห็นมึงรอบกัดกูวันนี้แล้วเนี่ย มึงไม่ใช่คู่แข่งกูเลยวะ ต่อให้ไม่มีกูมาจีบหงหงเขาก็ไม่มีทางชอบผู้ชายกระจอกกระจอกอย่างมึงหรอก
ไม่ไง
อยากเอาชนะสิงห์ไหมล่ะ อ๋อ ฉันชื่อพวงชมพู เป็นคนที่คุณป้ามณีจันทร์จะให้แต่งงานกับสิงห์ นายกับฉัน เรามาร่วมมือกันดีไหม นายเองก็จะได้อีหงไปเป็นเมีย ส่วนฉัน ก็จะได้แต่งงานกับสิงห์
ไม่มีเลยสักวันที่ฉันไม่รักยังรักเหมือนเดิมทุกวัน ไม่มีเลยสักวันที่ไม่คิดถึง